อยู่ตรงต้นไม้ไงนึกว่าจะแพ้ นัดสุดท้ายรอดไป แลกกันอ่ะเหลือหนึ่งนัดอ่ะใครยิงโดนก่อนชนะแต่กูโดนก่อน
มิดหลอด
มือมึงเร็วกว่า
อืมสี่หนึ่งหกไง
เอเค เอ เค ไวกว่า
สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกสี่หนึ่งหก ไปไหนไปไหนโอ้โหแม่งเบียดอย่างนี้
ไปไหน
ไปสี่หนึ่งหก
เพื่อนแม่งเบียดอย่างนี้เลย
นี่ไงดูระยะอย่างเงี้ยโคชินกิไม่ใช่
นี่น้ำท่วมโดดดิ
กูเกลียดน้ำท่วม
ไอสัตว์โดดไปแล้วเดี๋ยวไปหารถไปต่อจอร์ด
กูเกลียดน้ำท่วมเกลียดมาก
ภาวนาว่าวงจะวงไปทางนู้นอะ
มันฟาร์มยากยาก
และบิดจำไง
เหมือนโดน
บันนี่บันนี่จำ
บันนี่จำมันใช้กับน้ำท่วมได้ที่ไหนล่ะ
วันนี้ฮอปใช้น้ำท่วมไม่ได้
โดนดึง โดนดึงขาอยู่ตรงเวลาวิ่ง
ก็ลงเมืองใกล้ๆนะ
มีใครพุ่งมาทางนี้ไหม ไม่เห็นคนพุ่งมาเลยอะ
ไม่เห็น
ลงรถฮอกไหม
อืม ไม่มี รถฮอก
ลงรถฮอกเลยดีกว่า
รถฮอกมีอ่ะ
เอ่อ
ฮะมีเหรอ
เอ่อ กูเห็นล่มลงโรงเรียน
โรงเรียนไม่ใช่เหรอ
รถฮอกกูไม่เห็นแต่มีมีรถฮอกมีรถฮอกมี
รถฮอกมีข้างๆรถฮอกคนหนึ่งจะลงรถฮอกอ่ะ
รถฮอกมี
มีดิรถฮอกมีคน
ไม่รู้อ่ะ
มีคนลงอย่างน้อยหนึ่งตีเมื่อกี้
อ่างั้นไม่ไปละ
เห็นล่มหนึ่งอันอะเมื่อกี้ โอ้ยบ้านไม่โหลด
เออดีแล้วงั้นไม่ต้องลง นอกจากไม่มีบ้านไม่มีรถด้วย
เหี้ยแม่งเสาไอหออากาศกูนี่เหม็นแบบไอ้เนี่ยนะ ที่ในอุลตร้าแมนสมัยก่อนอะ <laughs> ได้รถแล้ววะ
เสียงรถ
โมไง
อ๋อกูเอง กูจะรีบฟาร์มตรงนี้ก่อนไงไม่งั้นเดี๋ยวพวกนั้นมันมาแล้วมันจะมาเอาที่นี่ไปด้วย กูก็เลยฟาร์มนี่ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเข้าน้ำท่วม
โอ้ของคอนเทนเนอร์กูยังเข้าใกล้ไม่ได้อ๋อติดรั้วเลยเข้าใกล้ไม่ได้
ยังเข้าใกล้คอนเทนเนอร์ไม่ได้ทำไมโดน
โดนรั้วดีดกลับ
เกลียดอาคม
ลุงก็บอกมึงอย่าเข้าใกล้กู
ฮะเฮ้ยมีรถพุ่งไปน้ำท่วม มีเสียงมอไซค์พุ่งไปน้ำท่วม
อือฮึ
ระวังไม่รู้จอดหรือเปล่านะ ไม่จอดมั้ง
จอดหรือเปล่าไม่รู้เตรียมปืนแล้ว
ไม่น่าจอดไม่น่าจอด เสียงมันเหมือนวิ่งยาวอ่ะ
ยังไม่ได้ยินเสียง
ถ้างั้นคงขึ้นไปจอดบนมั้ง แต่เราอยู่ในวงอยู่แล้วนี่ วงบีบยาร์ดอ่ะ ฮะเสียงรถอีกแล้วเหรอ คราวนี้บักกี้
อืมมี buggy วิ่งมาแต่ไม่รู้อยู่ไหนวิ่งไปทางมึงวิ่งตัดมึงวิ่งขึ้นไซวานี่ไป
อย่าจอดเลยกูมีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกระบอกเดียวไม่รู้จะสู้ยัง มีกระสุน shotgun ให้ให้สิบนัดไหน shotgun วัว
<laughs> นี่ไง shotgun มึงอยู่ที่กู
ไหน shotgun วัวมีแต่กระสุนน่ะ มีแต่ศูนย์ศูนย์น่ะ
กูเมาได้ เป็น ห้านัด
เสียงมอไซค์ว่ะ แต่กูเป็นคนขี่นะ
โอ้กูนี่เตรียม เอส เค เอส ยิงเลยเนี่ย
ใจเย็นอย่ายิงอย่ายิง เขาเองไงเขา
Friendly friendly
I'm sorry I'm sorry
เออกูก็เคยทำนะแบบนั้นอ่ะ
แล้วก็ตาย
ตายไม่ไม่เหลือแม้แต่เศษให้กู ยิงแบบยับเลย
โอ้ หมวกหนึ่ง
เฮ้อหมวกหนึ่งจะมาสู้อะไรกับอะไรนะ
หมอกหมอก
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งได้ หมวกหนึ่งอ่ะเทียบไม่ได้แม้แต่สะเก็ดตดของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหรอก
ใช้อะไรอยู่ อ๋อ กูใช้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
กูมีแต่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลยแหละไม่ได้ใช้อะไรอยู่ คือไม่มีอย่างอื่นให้ใช้ด้วยเนี่ย
เมา shotgun ที่กูได้นะ
ไม่เป็นไรมึงใช้ไป
ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่เจอ
<laughs> ถ้าดวงจะซวยขนาดนั้นนะนะ
เจอปืนอื่นไง แต่ไม่เจอ shotgun
แล้วก็วิ่งวนรอบเมืองแล้วก็ไม่เจอคอยดูพูดอย่างเงี้ย
เกาะหนึ่ง
ชัวร์
Typically
จะพูดภาษาอังกฤษสิ
ไม่ ไม่อยากแปล
เจอวะ
จัดการนะนะ
ไม่ใช่ shotgun สิ เจอ เลกเกต
สกา
ไม่ต้องตบไม่ใช่มุกอันนี้กวนตีน
มึงควรดีใจนะเพื่อนสองคนช่วยกันตบนานๆที
เฮ้ยมันขึ้นยังไงนะ เออเวลาตั้งใจเล่นก็ไม่ตบไง
นี่สงสารไงที่มึงยังไม่เจอปืน
เจอแล้วเจอทีสองก็บอกวางอยู่คู่กันเลย
ไป
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกับเก้ามม
เก้าสองเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยได้ใช้
ล้อเล่น
ได้ใช้ที่ไหนวะ
ล้อเล่น
ใช้ใช้แค่ตอนเริ่มเกมนั่นแหละ
ถ้ามันติดขนาดถ้ามันมากันขนาดนี้ฆ่าตัวตาย
ไม่มี frag grenade ไง
เฮ้ย Extend Quick ของปืนพก
ตรงกูมีไอ้นี่มี เอ เค ใครจะใช้ไหม
เดี๋ยวกูไปเอา
มันอยู่บนดาดฟ้าพอดี
มาขึ้นหน่อย
อืม มาให้หน่อย มันชื่อหน่อยนะ
ตลกเหรอ ฮะ
เนี่ย ตรงเนี้ยบ้าน
อันนี้ตลก
มันคือบ้านสูงสูงสุดอะบ้านที่ใหญ่สุดแล้วสูงที่สุดอะ
อืม
ใหญ่แค่ไหนทำมือให้ดูหน่อย โอ้ ตกมาจากหลังคาอีก
มึงมองไข่ตัวเองเลยที่ใหญ่แค่ไหนก็ประมาณนั้นอะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
อ้าวไฟหายไปแล้ว
ร่างนี้ร่างนี้ไม่มีแล้วอ่ะ
โอ้ย
เจือนไปแล้วสินะ
ร่างนี้กูไม่มีไข่แล้วอ่ะ
โดนยิงแตกไปตามเมื่อกี้ไง
ไม่กูหมายถึงร่างที่กูเป็นเนี่ย ยิงแตกอะไรวะอ้าวกูได้ เอ เค อีกกระบอก อ้าว
กูทิ้งลูกไว้ตรงนั้นน่ะ
กูทิ้งอ้ำอ่ะมึงจะเอาปะ
อยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่ตรงกูเนี่ย
ออนมึงโอ้โหอยู่บนฝั่ง
แต่กูลำบากกับการมาฟาร์มบ้านในน้ำ เอ้ย
กูทิ้งลูกไว้ประมาณสองสามประมาณเกือบเกือบร้อยนัดอยู่ตรงที่กู
ในสกา
mark ไว้
มึงธนกิจขวัญสั่งนะวะ
บนฝั่งบนฝั่งใช่ไหมช่วยบอกกูที
ใช่ หรือเปล่าวะ
แล้วมันอยู่ไหนวะ
อยู่ บ้านข้างๆชั้นแรกเลย
ชิบหายประตูปิด
มีกระสุนวางไว้ให้ด้วยมั้งเป็นร้อยเลย อ้าวไม่ได้ให้ว่ะเดี๋ยวมาเอาที่กู
โอ้ย
ลืมทิ้งกระสุน
แย่
แม่งทิ้งอ้ำไว้แต่แม่งไม่ทิ้งกระสุนไว้ให้
กูทิ้งกระสุนไว้นะแต่เป็นจุดสี่ห้าร้อยกว่านัด นี่มาแล้ว
มึงจะเอา red dot ไหม
ฮะอย่าเพิ่งไม่ต้องก็ได้ ไม่ต้องก็ได้ อยู่ตรงไหนของบ้านนะ
อยู่ดาดฟ้า
ดาดฟ้าเหรอ ไอ้ตรง
ดาดฟ้าชั้นบนสุดอะมึงต้องต่อหลังไม้ขึ้นไป
อ้าว
ไม่
bullet บุ bullet bullet ลูปคา
คือลูปขนาดว่าคนพูดคนพูดยังลูปตาม
มึงมึง คนพูดยังโลบอ่ะ
คุณผู้ไม่ติดหลุม
ลูป ลูปแบบโคตรลูป
เอส สิบสอง เค
เคร
เคร
เอ๊ะเอ๊ะ ดาดฟ้าฝั่งไหนวะ ฝั่งตรงข้ามเหรอ
บ้านใหญ่สุด
ดาดฟ้าฝั่งตรงข้ามเหรอ
มึงขึ้นไปยังอ่ะ มึงขึ้นไปยัง
ไม่มีดาดฟ้าสองฝั่ง
มันอยู่บนหลังคาชั้นบนสุดเลยมึงต้องต่อกล่องคอนเทนเนอร์ขึ้นไป
ฮะ
ทางขึ้นอยู่นี่ อยู่ข้างบนน่ะขึ้นไปดิ
เออ เอ้าเออ
เอ้ามึงทำมะเขืออะไรวะ
กระโดด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 บิน
เนี่ยขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย
ทำไมต้องไปอยู่บนหลังคาด้วยนะ มึงทิ้งไว้ที่ที่มันเก็บง่ายกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ก็กูทิ้งไว้กับปืนไง
ช่วยเก็บติดตัวมาทิ้งที่หลังก็ยังได้
มันจะได้ดูมีคุณค่า
แล้วอะไรคือเอาวงแดงมายัดหัววะเนี่ย
เมื่อกี้ลงใกล้ๆบอกรีบไปซะกูจะเอาลงแล้ว
มึงเอาใกล้ๆปุ๊บก็พอออกใกล้เสร็จปุ๊บมันเอาลงตรงกลางหัวเลย
อารมณ์ประมาณเมื่อกี้ไม่โดนไอ้สัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่โดนคราวนี้ต้องไม่โดนอยู่
เมื่อกี้ไม่โดนคราวนี้ต้องกลางหัวมึงประมาณนี้
ไม่มีทาง
เจ็ดจุดห้าเมาส์ที่กูได้นะ มีอยู่เก้าสิบมั้ง
เจ็ดจุด เจ็ดจุดหกสองเนี่ยมึงยาวเจ็ดจุดหกสองกับห้าจุดห้าหกมารวม
ตรงนี้มี เอ เค เอส
เคอีกแล้วเหรอถือที่ไรตายทุกทีเลย
อ๋อ บ้านตรงนั้นกูโยนทิ้งไว้หรือเปล่า
น่าน่าจะของมึงแหละแม่งมีแต่ปืนไม่มีลูกอยู่ชั้นอยู่ตรงน้ำท่วมพอดีเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ เพราะลูกอยู่ที่กูเลย
ควรเล่นไหมเนี่ย เอ เค สโคปก็ไม่มีจับเออนี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
อะไรอ่ะ
เต็มหัวเลยครับ
เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ในน้ำ
หายแล้วในน้ำ
เท่เลยกูประกาศทั่วเซิร์ฟเลยตายด้วย red zone
แบบโอ้ยหานี่ตายแน่
มึงดู
Knock out by red zone ไอ้สัตว์
แล้วทั้งตัวมีแต่ bandage
มานี่มานี่มาเอายาที่กูเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ๆเอาอะ
ปั๊มไปตายตายไร้ค่าอย่างนี้ใช้
เลสเลส เลสโซนได้เงินเพิ่มแน่นอน
bandage นะ
ไม่มึงมีพวกยาเครื่องดื่มชูกำลัง
เออ
painkiller ไหม
มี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 สองกล่อง
First aid กูมีสี่นะ มาหาได้
<laughs> ของกูที่ให้ไปตาที่แล้วยังเหลืออยู่ปะ
กูเปลี่ยนแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ใช้
<laughs>
สี่อัน <laughs> อันนี้กูให้ไปตาที่แล้วใช่ไหม
เออใช่ มันโอนมาถึงตาเนี้ย
เฮ้ยแต่ก่อนโอนอาหารรถเถอะ
ก็รถที่โมขับมา
แป๊บนึง มึงดูกูปั๊มอยู่เนี่ย มึงดูเพื่อนสิเนี่ย bandage สิบอันได้อยู่แค่เนี้ย เนี่ยหมดแล้วเนี่ย
แดกยาไปเดี๋ยวก็เจน
เหลืออีกอันหนึ่งนี่หว่า ต้องดื่มต้องกินสองกระป๋องมั้งอย่างเงี้ยไม่งั้นไม่เต็ม
แบนเดดสิบอันไอสัตว์ มึงแม่งมัมมี่เลยนี่หว่า
พันยังไงให้แผลมันหายวะไม่เข้าใจ
ก็แบบเหมือนฟาคาย
แล้วอะไรคือการ อะไรคือการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อให้เลือดเพิ่ม คือเหมือนกับแบบ
ดูกำลังให้มันรักษาแผล
ทหารกำลังวิ่งไปยิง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 กันแล้วก็กินเรดบูลอื้อ
มันก็เหมือนกับไอเนี่ยบัตเทิลไอตัวพวก ไอเนี่ย Battlefield หรือว่าเป็น คอสอะที่แบบเวลาโดนยิงใกล้ตายหลบหลังบังเกอร์ให้เลือดเจน
แต่นั้นมันไม่ต้องพันแผล
เออ บ้านั่นไม่ใช่มันนั่นไม่ใช่ระบบเลือดแล้วอันนั้นเขาเรียกระบบเขิน อุ้ยโดนยิงเหรออายจังเลยแล้วก็หน้าแดงแล้วก็เลือดลด
<laughs>
แล้วก็แบบต้องแอบไปก่อนเขินตาย
ต้องหารถรถอยู่ไหน
อยู่ตรงนั้นแหละ
ระเบิดลงแล้วหรือเปล่า
ฮะ
ระเบิดลงต้องมีซากดิ ไม่ใช่มันมอไซค์สองคน
สาม
ไหนอะ
ทางนี้ป้าทางนี้
มอไซค์สามนี่กูขี่มา ที่พ่วงข้างโดนระเบิดล่ะ
ไม่ใช่ กูมีเด็ดทุกนั่ง
มี red dot อันเดียว แม่งอีกอันหนึ่งใช้ศูนย์เล็งยิงก็ได้วะสกาต้องใส่ red dot ไว้ก่อน
มี flash hider อาร์เอ
แม่งศูนย์เล็งกาก
อาร์ ใครจะเอาไหม
กูเอา
ไปขึ้นรถก่อน
ต้องทำไงยิงมึงแล้วจะเก็บ
ขึ้นรถดิสัตว์
เอาเหรอ
เดี๋ยวกูจะทิ้งไว้กลางทาง
ดีมาก พูดงี้ป๋อมจอดก่อนนี่กูขอยิงแม่งแล้วรูทก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลืมชุบกูกลับมาด้วยนะ
เดี๋ยวก็ทำแบบไอ้ป๋อมเกมนั้นน่ะมึงถามป๋อมดิตอนมาเล่นกับกูโซโล่ไอ้ดูโอกันอ่ะ ยิงแล้วก็ชุบแล้วก็ยิงลงใหม่ๆแล้วก็ชุบขึ้นมาแล้วก็ยิง
บอลไดรีพีไอสัตว์
กูยิงไอ้เหี้ยป๋อมล้มไปประมาณสี่ห้ารอบอะชุบขึ้นมายิงเล่นเรื่อยๆ ก็ตานั้นที่มึงหลุดอะต้า กูก็เลยเกรียนไก่ป๋อมเกรียนไอ้ป๋อม
อืม
ตอนล้มนี่กูยิงหัวแล้วนะ
อืม
ตอนแรกเครื่องบินตัดไงวะตัดเฉียงป่ะ
ใช่เฉียงไปทาง ภูเขาไม่เฉียงลงดิ ใช่ปะ มันเฉียงไงวะ
จำไม่ได้
มอไซค์แม่งจะล้มอย่างเดียวเลยเฮีย
ใช่มัน
เพื่อนเพื่อนห้าวิหมอกจะบีบ
มึงอยากคว่ำตายทั้งคันมาล่ะ
ให้กูขับ
มึงมึงลงไปแบบ
เจอรถจี๊ปอะ
มึงลงไปเลยจะขับมอไซค์ไปมึงก็ขับจี๊ปไป
จี๊ปมีคนนั่งรอ
มีคนนั่งรอพาผมไปส่งด้วยครับ
คิดตังค์นะเออ ไปข้างหน้าละไปเอา ไปเอา buggy
เอาบักกี้
มอไซค์คันนี้มันมีพ่วงข้างมันไม่ใช่ไรเดอร์มันไม่ใช่ของที่กูควรจะขับ
มันห่วง
มันจะล้มอย่างเดียวเลยคันเนี้ย
มันห่วงน้ำหนัก
มัน มันไม่ใช่สิ่งที่กูควรจะนั่งอยู่บนนั้นข้างหน้าก็มีรถอะ buggy ป่ะวะ
ไม่ใช่ดาเซียแล้วก็มี buggy อยู่ข้างหน้า
ก็นั่นแหละกูหมายถึงคันข้างหน้านู้น
แสดงว่าไม่มีใครอยู่ อันนั้น แวะไอ้สัส
เออว่ะ มันเข้าวงแล้วนี่ว่ะ
โอ้บ้านตรงนี้นะที่เราไปตอนนั้น
โหลูกซอง กับ Extend Mag ของ เอส อาร์
อิ่มเลย
ไม่ได้ใช้
อิ่มอะไรไม่มี เอส อาร์
ไม่มีเหี้ยเลย
เออ
อ่าแฟตไฮเดอร์
อ๋อใช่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 
สวัสดีครับ
นี่ทางนี้หน้าบ้าน
อ้าวกูเข้าหลังบ้านแม่งชวนไปหน้าบ้าน
อ่ะแล้วพวกมึงวิ่งวนกันทำไมวะ
ขอมองไหมกูมีอีกอันนึง
เอา
หรือว่าใครจะเอาคอมแพร์
ของแพรมึงมีด้วยเหรอ
กูใส่อยู่ในสกา
กูแม่งมีสอง เอ อาร์ ไอ้สัตว์ อุปกรณ์ไม่พอแต่ง
กูมีพันท้าย เอ็ม สี่
เราจะไปไหนอะรอวงบีบ
กูไม่มีเอ็ม สี่
รอวงบีบแต่ใจเย็น
กูแอบอยู่ไงกูเนียน
เนี่ยเหี้ยอยู่กลางทุ่ง
ตกว่ะ
ไม่หมายถึงเนี่ยกูเนียนนั่งอยู่บนรถแบบเนียนๆไม่มีใครรู้หรอกเขา
ซูมมานี่เห็นเป็นตัวเลยเหี้ย
บ้าเหรอ ไปกองคาราวานเดินทาง
ไปต้า
เอ้าไปตามถนนเฉย
ปลอดภัย นิดนึง
ไอ้ลูกกันหน้าเมื่อกี้กูมีประสบการณ์ไอ้สัตว์จี๊ปตะแคงข้าง
ยาโหนักขับรถอันดับหนึ่งของประเทศ ซีแลนด์ด้วย
อืมฝนตก ดังมาก
เออตกหนักสัตว์
ในชีวิตจริงเหรอ
อ่า
ไม่รู้เรื่องเลยใส่หูฟังแบบ in-ear
กูว่าอินเดียแต่ของกูอยู่เป็นหน้าต่าง
กูใส่ in-ear ไม่ได้กูจะอ้วก
กูปิดอ่าเสียงปืนอยู่ใกล้ๆ
แมทแมท สองแมทก่อนหน้านี้กูใส่ in-ear ผิดข้างเนี่ยซ้ายสลับหัว ฟังไม่รู้เรื่อง
เย่สัตว์ เสียงปืนอยู่ขวาเราเมื่อกี้
ไม่ได้ยิน อ๋อรถไหล
รถมันไหล
อันนึงเป็นนึงขอเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์แบบ
เออต้องเพิ่มเสียงเหมือนกัน
ได้ยินเสียงฝนตก
มันน่าจะมีแบบเกณฑ์เกณฑ์สภาพอากาศสัมผัสได้
เพื่อนมีฝนตกมีฝนตก เพื่อนฝนตกฝนตก
กูรู้แล้ว
พรุ่งนี้เนียนโคตร
เสียงปืนอยู่ในเมือง
เสียงปืนอยู่ด้าน ด้านหน้าไม่กูว่าอยู่ด้านหน้าร้อยยี่สิบเนาะอยู่ในเมืองแล้ว คนละเสียงกันเปล่าวะเสียงเมื่อกี้กูว่าได้ยินอยู่ เอ อี ร้อยยี่สิบ
ปกติ
เสียงแรกอะ ไม่รู้ช่างหัวแม่ง
ไม่ได้ยินเสียงเลย
อยู่ไหนก็โดนยิง เพื่อนมึงหูหนวกแล้ว
ปรับเอฟเฟกต์ร้อยนึงเลย เผื่อได้ยิน
ร้อยหนึ่งเลยนะร้อยหนึ่งเลยนะ
เออ
พวกมึงระวังตูดตัวเองก่อน
ทำไมวะใครจะตุยอ่ะ
เผื่อมีคนลงมาจากสตาร์เบอร์
อืม ว่าถ้ามันลงสตรอเบอร์จริงมันไม่อยู่ถึงตอนนี้ คนบ้าเลยฟาร์มสตรอเบอร์ยาวจนถึงตอนนี้ นี่หมอกสองแล้วเพื่อน
หมอกสาม
มึงคิดว่ามันจะอยู่สตรอเบอร์ยาวขนาดนั้น
สตอเปอร์หมอกแรกก็หมดแล้ว
หมอกแรกก็ไม่มีของไม่ยังไม่หมดหมอกแรกของก็ เมืองแม่งอันกระจิ๋วเดียว เห็นคนอยู่ไม่สุขหรอ เห็นคนแม่งเดินไปเดินมา อยู่ไม่สุข
มันจะโดนยิงไงที่อยู่ไม่สุขเนี่ย
กูหมายถึงอีเหี้ยต้าเนี่ย
ไอ้ต้านั่นแหละมันจะโดนยิงก็วิ่งไปวิ่งมาเขาเห็นอะไร
ใส่ ใส่ ใส่กระเป๋าสามเดินไปเดินมา
เห็นเราแบบอะไรขยับขยับวะเฮียยิงแม่ง
กูว่า กูว่ากูว่าเสียงอะไรวะแสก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 เสียงอะไรวะ
กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตอนเนี้ย
กูได้ยินเสียงมึงอะวิ่งไปวิ่งมาตลอด มึงเปิดเอฟเฟกต์อะมึงได้เปิด master volume อะ
อืมอ่าห้าสิบ
ไอ้เหี้ยวงกระจึงนึงทำไมมึงคนยังเยอะอีกวะ
ครึ่งหนึ่งของ map เลยนะเนี่ยถ้าบีบเข้า yard แบบตอนจบ
ไม่ไม่ยาถ่ายไปครึ่งเมืองแล้ว
นี่ไงแล้วก็ชิดขอบวงเลยเว้ยบีบเข้า yard นั่นไงไอชาด
ยายาดว่ะ
เดินอะ อยู่ใกล้วงมาก
พลังแห่งการวิ่งว่ะ กูเสียโรงงานซ้ายว่ะ
กูซูมแล้ว
เดี๋ยวลงงานตาย
มี scope เลยซูมด้วย scope เลยถามก่อน
เลดดอท
<laughs> กูก็ซูมได้อย่างเงี้ยโอ้ยเอเค
จุดที่ไอโมโดนโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมาละ เฮ้ยข้างหน้ามีคนวิ่งสองคนสามคน ตรงต้นไม้ข้างล่างเนิน
สรุปเอาสองคนหรือสามคน
สี่ตีหนึ่ง
สามสี่สี่คน
โอเคมีใครมากกว่านี้ไหม
ไอสัตว์ถ้าห้าคนก็คงหัวแล้วแหละแม่งขี่มอไซค์มาจอด
มัน มันคงไม่มึนขนาดแบบมีคนวิ่งมา
ปอมเห็นชัดมากอะตำแหน่งนี้เนี่ย ถอยออกมาแล้วใช้มุมกล้องดู
ไม่แต่เราก็ต้องลงไปข้างล่างเหมือนกันนะ
ไม่ดูก่อนให้มันไปก่อน เราไม่ควรเดินตามรอยมันข้อดีของการเดินตามรอยมันคือ
มันไม่ค่อยระวัง
คือคือไม่คือเราจะไม่เจอศัตรูแต่ข้อเสียคือมันอาจจะดักมันอาจจะหยุดและดักคนข้างหลังได้ทุกเมื่อเราจะ ใช้ต้นไม้เดินดูมุมเหมือนต้นไม้เอา ถ้ามันแบบมันตัดสินใจจะหยุดดักตรงไหนเราจะซวยเลยมันจะหันมาเจอเราเลย
กูว่าอยู่ไอ้ตรงหินข้างหน้า
มันอยู่ต้นไม้ทางซ้าย อยู่ เอส อี สามสี่คนอยู่กันหมดเลยนะวิ่งกันดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
ไม่มีปืนแรงๆ
อย่างกับหมาพุดเดิ้ล ปืนแรงๆมีนะไม่มี scope อ่ะมี red dot กับ no scope มีอยู่สองปืนเนี่ย
ยิงให้ไหม
มี scope อ่ะ
หรือต้องลงเข้าวงไปก่อน
เอาวงก่อนดีกว่ามันอยู่ระยะมันอยู่วงอ่ะถ้าเรามัวแต่ยิงกับมันมันจะ
มันมันวิ่งไปที่โรงละ
ถ้าเรามัวแต่
เอา
ไอ้นี่กับมันมันจะใช้เวลาตรงนี้เขาเรียกอะไร
หายไป
มันจะใช้เวลาที่เรายิงมันมายิงโฮเราได้เพราะมันอยู่ในหมอกแล้ว เราจะเข้าทางให้อยู่บนเขาเนี่ยแหละ
เห็นเห็นคนในเมืองยิงพวกมัน
เนี่ย เราเข้าหมอกแล้วนะระวังหลังไว้ก็พอข้างหน้าช่างแม่ง คือข้างหน้าถ้าเราแอบอย่างถ้ากู
อืม
มีคนวิ่งออกมาอีกสองสามคน
ข้างในข้างหลังพวกมึงทางซ้ายเรา
ก็นั่นแหละที่กูบอกว่ากูกลัวลงมา คือถ้าเรานั่งอย่างเงี้ยไอในเมืองอ่ะยิงเราไม่ได้เว้ยแต่ที่จะยิงเราได้คือพวกที่หนีหมอกนะ
อ้าอยู่ไหนวะ
ด้านหลังพวกมึง
โอ้ย
แป๊บนึงขอ ยี่สิบวิขอดู
โรงงานมีคนเหรอวะ
มีไปกี้เสียงมาเดี๋ยวยิงอีก
เสียงรถ ไม่ ไม่อยู่แล้ว
มี airdrop ลงบนหัวเราเลย
อ้าว
ฮะ
ไหนวะ
อยู่บนเนินข้างๆซ้ายมึงอะ
นอกหมอกเหรอ
มาอยู่ในหมอกมีคนมีคนมีคน
มีคนมีคนเจ้าวะ
ต้องเอาอะ
มีอีกคนนึง
สามคน อยู่หลังหินพยายามจะวิ่งเข้ามาเอาของ
ไม่มีคนอยู่ตรงกล่องแล้วหนึ่งคน มันมีคนอยู่ตรงกล่องแล้วคนหนึ่ง
จริงไหม
งั้นต้องเล่นละ
จะยิงไหม
เด็กหนึ่ง ตายหมด
ตายหมดตายหมด
เนี่ยแหละเอ้ยมีอีกมีอีก มีคนอีกฝั่งนี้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 ที่กูมองเนี่ยหลังหินข้างหน้ามีต้นไม้กับหินน่ะ เดินย่องเลยนะมึงเดินย่องเลยนะมึง
มาแล้วมาแล้ว
ล้มล้มแป๊วมีอีก
มีคนอีกคนหลัง
อยู่อยู่ด้านขวาอยู่ด้านขวา
ขวาไหน
อยู่หลังหินหลังหินทิศร้อยห้า
เจอละ ตาย ตายหมดตายหมด
เก็บของตรงเนี้ยแล้วรีบๆหน่อยไม่ได้ว่ะลงเนินนั้นมีคนอีก
ไม่ได้แล้วไม่กระสุนไม่พอกระสุนกูเหลือยี่สิบเจ็ดนัดอะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปแล้วอ่ะเพื่อนไม่ทันแล้วอ่ะ
ใช่ใช่กูวิ่งแล้วเนี่ยแต่แบบเดี๋ยวขอเพิ่มเลือด
กระสุนอะไรมีคนยิงเรามีคนยิงเรา
สกา จากข้างล่าง
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน มึงมึงจะเอากระสุนอะไร
สกาสกา ห้าจุดห้า
อ่า อ่าอ่าอ่ากูมีหกสิบนะเดี๋ยวกูให้เลย
ตรงนี้มีคนนะตรงนี้มีคนนะหมอบไปนะหมอบไปหมอบไป
มีมีกูได้ยิน เสียงอยู่ข้างหน้าเราอ่ะหน้าเนินนี่เองเนี่ย
ไม่ไม่
จะเอาไหมอ่ะ
มีคนยิงเราจากด้านหลังอ่ะไม่แต่เมื่อกี้มีคน
ไอ้ข้างหลังมันอยู่ใต้เนิน มันอยู่ข้างล่าง
เรียกมองไปไกล
อย่าเพิ่ง open fire เลยเดี๋ยวแม่งจะเพิ่มศัตรูเปล่า เอาไอ้คนที่เห็นเราให้เรียบร้อยก่อน
ไอ้คนไอ้ที่เห็นเราอะอยู่ไกลเว้ย
ตกใจมาก
หมายถึงสโคป
มันใส่สโคปไอ้ต้องเอาต้องเอาตรงนี้ออก
ขอกระสุนเพิ่มหน่อยขอขอ
ไม่แต่มันไกลมากเราต้องเอาตรงนี้ออกแหละ
ไม่ต้องเอาตรงนี้ออกไง
ปืนหนึ่งกูปืนอะไรวะ อ๋อ S U M P
ล้มหนึ่ง ตาย
ไม่มีคน
ไอ้ต้าต้ามาเฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้เปล่าวะ ไม่ใช่แล้วเสียงมันอยู่
มันมันยิงกับคนอื่นอยู่มันยิงคนคนอื่นอยู่ที่อยู่ตรงต้นไม้
ต้าต้าต้ากระสุน
พอพอพอ มองยืนนะ
ต้องไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยคนข้าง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 กูเลยต้นไม้ข้าง
กูยิงแล้ว
เออ
ตาย
มีคนยิงกู
มีคนอีกคนเพื่อนมันยังไม่ล้ม
ไม่ตายแล้วกูฆ่าไปแล้ว
ไม่ไม่
มีคนยิงกูอยู่
คนที่นอนกับกูมันยังไม่ล้มมัน คน
เคลียร์ให้หน่อยเออ
สิบวิ
thank you วิ่งก่อนเลยไม่ทันแล้วปั๊มยาก็ไม่ทันแล้วจังหวะนี้
ใครยิงวะเมื่อกี้มีคนยิง
มีมีตรงรถปะ
ไม่ใช่ตรงรถนอนไปแล้วตรงรถมีคนยิงมัน
วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนไม่วิ่ง หมอบแล้วเฮียกูตาย
ไม่ทันแล้ววะ
เป็นกูได้หมอบอีกรอบ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ววะ ไม่มียาเลยด้วย เออกูตายแล้วลาก่อน เอฟ ยี่สิบสี่ เพื่อนบอกลากูที bye bye กูอย่างสร้างสรรค์ ยังดีนะอย่างน้อยกูได้ส่งมอบปณิธานหนึ่งแม็กให้ต้าไป <laughs> ยิงเผื่อหน่อยยิงดักหน้ายิงดักหน้า
มีตรงทุ่งโล่ง
ป๋อมระวังนะไอ้ต้าปั๊มยาอยู่
ปั๊มปั๊มทุ่งโล่งทุ่งโล่งตรงเสาไฟฟ้ามีคน
ต้าปั๊มยาสิเพื่อน
กู
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
นี่ไงล่ะ เอ็ม ยี่สิบสี่ ไอ้สัตว์
มีเพื่อนมันเห็นมีคนเห็นกู
ต้ามึงต้องยิงอ่ะเออ
เอื้อ มองไม่เห็นมันเห็นคนหนึ่งอยู่แค่ตรงนั้นแต่คนอ่ะอยู่ไหนไม่รู้
อืมไม่ป๋อมมึงต้องรอไอ้ต้าเมื่อกี้ไอ้ต้าปั๊มยาอยู่เลือดเลยที่หมา